ตรงนี้ไม่ทราบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ หรือทางบ้านเผื่อจะ ถามมาทาง Facebook Live หรืออะไร ครับ
ในเรื่องของนโยบายเกณฑ์ทหารนะครับ คิดว่าปัจจุบันพรรคก้าวไกลคิดว่านโยบายการยกเลิกเกณฑ์ทหาร พร้อมสำหรับประเทศไทยแล้วหรือยังครับ
คิดว่าพร้อมนะครับ การที่จะให้มีทหารสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำนวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารงบประมาณ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีทหารเกณฑ์อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนนะครับ เราคิดว่าจำนวนทหารเกณฑ์ที่เหมาะสมได้สัดส่วนก็คือ หกหมื่น คน ปัจจุบันมีสมัครสมัครใจอยู่แล้วก็ สี่หมื่น กว่าคนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่สิ่งที่ประโยชน์ที่จะได้ขึ้นมา ถ้าประชาชนพร้อมในการที่จะโหวตกฎหมายยกเลิกเกณฑ์ทหารเมื่อกี้นี้เมื่อมันเข้าสู่สภา ก็คืองบประมาณที่จะได้รีดไขมันออกมา ให้ทหาร smart ขึ้น ทหารเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีสวัสดิการในกองทัพ มีสิทธิมนุษยชนในกองทัพ และสามารถเอางบประมาณนั้นมาแก้ไขปัญหาอื่นๆของประเทศได้นะครับ สังคมสูงวัย Digital Disruption หรือในขณะเดียวกันถ้าท่านยังกังวลว่าภัยความมั่นคงยังสำคัญอยู่ แต่ภัยความมั่นคงตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Cyber Security ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการใช้อาวุธใช้เรือดำน้ำอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ รีดไขมันตรงนี้จากงบประมาณนี้ในการดูแลเรื่องความมั่นคงในการอัปเกรดเทคโนโลยีให้กองทัพด้วย ก็มั่นใจว่าจะเป็นกองทัพที่ smart กองทัพที่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เป็นกองทัพที่เป็นทหารของประชาชนจริงๆครับ
ครับขออีกหนึ่งคำถามนะครับคิดว่าถ้าเกิดนโยบายการยกเลิกเกณฑ์ทหารสำเร็จและพรรคก้าวไกลสามารถดำเนินการได้โดยสมบูรณ์ คิดว่ารัฐบาลของพรรคก้าวไกลในอนาคตกับกองทัพจะเกิดความสั่นคลอนหรือไม่ครับ แล้วจะนำไปสู่การรัฐประหารอีกครั้งหรือเปล่าครับ
ไม่สั่นคลอนแล้วก็ไม่ไปถึงการทำรัฐประหารครับ การที่เราปฏิรูปกองทัพให้ทหารอยู่ในที่ที่เหมาะสมอยู่ใน roles and responsibility คือความรับผิดชอบที่เหมาะสมนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้การเมืองนิ่งนะครับทำให้การเมืองเป็นประชาธิปไตยเต็มใบจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอำนาจของกองทัพมีไว้เพื่อที่จะปกป้องประเทศอย่างเดียว ไม่ได้เพื่อที่จะทำรัฐประหาร แต่ในขณะเดียวกันการทำรัฐประหารเนี่ยก็คือเรื่องของเสนาพาณิชย์ เรื่องของการปฏิรูปกองทัพ และในขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญที่จะต้องแก้ว่าห้ามนิรโทษกรรมตัวเอง ว่าห้ามศาลรับรองอำนาจทุกสถาบันในการสนับสนุนการทำรัฐประหาร และเขียนไว้ชัดเจนครับว่าข้าราชการห้ามสนับสนุนการทำรัฐประหาร และในขณะเดียวกันอันที่สามก็คือนักการเมืองต้องกล้ากล้าหาญพอไม่ได้ปล่อยให้ประชาชนสู้อย่างเดียว แต่นักการเมืองต้องออกมาสู้ด้วยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สามเรื่องครับ มีอีกไหมครับ
ครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นแผนที่ชัดเจนในระยะทั้งร้อยวัน หนึ่ง ปี สี่ ปีของรัฐบาลก้าวไกล แต่หลายคนก็มองว่าการเป็นรัฐบาลการบริหารราชการแผ่นดินยังมีต้องใช้ประสบการณ์
ครับคุณทศ
หรือว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องระบบราชการที่มากมายนะพรรคก้าวไกลไม่มีประสบการณ์ในการบริหาร ระดับประเทศมาก่อนอะไรเงี้ยครับเราจะให้ความเชื่อมั่นหรือจะเสริมจุดอ่อนตรงนี้ของเราอย่างไรครับ
ก็ต้องเรียนว่าประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญแต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างประสบการณ์ที่ถูกก็มีประสบการณ์ที่ผิดก็มีและความท้าทายที่ประเทศไทยกำลังเจออยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นความท้าทายที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน นะครับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Cyber Security หรือสังคมสูงวัยเราเป็นประเทศพัฒนาประเทศแรกที่เป็นมีสังคมสูงวัยสูงถึงขนาดนี้นะครับถ้าไปที่ลำปางตอนนี้หนึ่งในสามเป็นผู้สูงวัย เรื่องความท้าทายทางเศรษฐกิจใหม่ๆ decoupling นะ artificial intelligence หลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าเอาประสบการณ์มาใช้ได้เนาะมันเป็นเรื่องของความสามารถในการ คิดวิเคราะห์แยกแยะสามารถที่จะเอาปัญหาที่ท้าทายที่ยากๆเนี่ยสามารถแยกมันออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนได้นะและสามารถที่จะเรียงลำดับความสำคัญได้จากมากที่สุดไปถึงน้อยที่สุดและสามารถบอกได้ว่าข้อดีข้อเสียงบประมาณที่ใช้ของแต่ละข้อคืออะไรนะและสุดท้ายก็คือประเทศไทยจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็ต้องต้องบริหารจัดการอย่างนั้นแล้วก็ อย่างที่ทุกคนเคยทราบดีฮะสองห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเป็นทีมงานในทำเนียบรัฐบาลมาก่อนแล้วก็คลุกคลีกับเพื่อนๆที่กระทรวงพาณิชย์มาก่อนเพราะฉะนั้นก็เข้าใจทั้งหัวอกของข้าราชการนะครับเข้าใจทั้งหัวอกของเอกชน แล้วก็อยู่สภามาสี่ปีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่เข้าใจเพื่อนๆพี่น้องราชการหรือว่าไม่เข้าใจว่าการประชุมครม.ต้องทำอะไรบ้างก็เคยผ่านมาก่อนในวันหนึ่งก็เคยเป็นเลขานุการกรรมาธิการต่างประเทศมาก่อนอีกวันหนึ่งมาเป็นประธานกรรมาธิการที่ดิน มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประสบการณ์เลยเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้กระแสพรรคก้าวไกลครับจากโพลต่างๆกำลังขึ้น จะมีการปรับเก้าอี้ที่ประเมินไว้จากเดิมไหมครับ
ครับ สามหลักครับ คือสามหลักที่คิดไว้เนี่ยปรับขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ปรับขึ้นลอยๆนะครับมันมาจากกระดานทางการเมืองที่เราได้คิดไว้ว่าคราวที่แล้วเราได้สสอยู่เท่าไหร่รักษาเขตเดิมเท่าไหร่เพิ่มเติมเขตใหม่เท่าไหร่ไอ้เขตใหม่ที่ได้เนี่ยก็มีหลายเขตที่แพ้ไปหลักร้อยหลักพันนะครับเชียงใหม่เขตหนึ่งอุดรเขตหนึ่งขอนแก่นเขตสองนะครับ ที่ปริมณฑลนี่ก็เยอะมากนะครับที่แพ้นิดเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันออกมาเนี่ยมันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เขตนะครับรวมถึงเขตที่มาเป็นที่สามแล้วได้มากกว่า สองหมื่น คะแนนรวมถึงที่ได้น้อยกว่า สองหมื่น คะแนนแต่ท้องถิ่นเพิ่ม อุดรมั้งจากแสนห้ารวมทั้งจังหวัดกลายเป็นแสนแปดภายในหนึ่งปีใช่ไหมครับเรื่องก็เป็นทั้งที่เป็นเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอวันบวกบวกกันมันก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าจะได้ครึ่งหนึ่งของคะแนนการเมืองจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนการเมืองมันก็หลายปัจจัยละว่าเราทำโค้งสุดท้ายได้ดีเท่าไหร่หรือประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เยอะขนาดไหนไอ้ตอนนั้นมันก็จะเป็นคำตอบตรงนั้นก็คงจะตั้งเป้าไว้ประมาณสามหลักณตอนนี้ครับ